ชมรมเสริมสร้างสุขภาพผู้สูงอายุศูนย์อนามัยที่ หก และเรือนจำกลางจังหวัดขอนแก่น จัดกิจกรรมแบ่งปันน้ำใจและร่วมส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุในเรือนจำกลางจังหวัดขอนแก่นค่ะ เพื่อถวายพระราชกุศลเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบห้า พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเสริมสร้างสุขภาพกายใจต่อผู้สูงอายุที่อยู่ในเรือนจำโดยมีนายวุฒิชัยเจนวิริยกุล ผู้บัญชาการเรือนจำกลางจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานในพิธีเปิด ซึ่งในงานมีการมอบเครื่องใช้ที่จำเป็นเพื่ออุปโภคบริโภค และการจัดกิจกรรมเข้าจังหวะเพื่อสุขภาพและความบันเทิง มีอาหารเพื่อสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีการตรวจสุขภาพเบื้องต้น และการให้คำปรึกษาแก่ผู้สูงอายุค่ะ ด้านนายแพทย์ชัยพรพรหมสิงห์ ผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ หก กล่าวว่ากิจกรรมครั้งนี้เป็นการดำเนินการเพื่อสอดคล้องกับนโยบายของกรมอนามัยในการส่งเสริมสุขภาพของประชากรทุกกลุ่มวัยค่ะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุซึ่งเป็นวัยที่ต้องได้รับการพัฒนาให้สามารถดูแลตนเองได้ทั้งร่างกายจิตใจได้อย่างเหมาะสมกับวิถีชีวิตต่อเนื่องต่อไป โครงการแบ่งปันน้ำใจและร่วมส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุในเรือนจำกลางจังหวัดขอนแก่น นับว่าเป็นการมองเห็นคุณค่าศักยภาพและเจตนารมณ์ที่ดีของสมาชิกชมรมเสริมสร้างสุขภาพผู้สูงอายุในการดำเนินกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์แก่เพื่อนผู้สูงอายุด้วยกันค่ะ